สวัสดีครับ อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์เดี๋ยวช่วงที่แล้วเราอาจจะรีวิวพวกรถซิ่งรถอะไรไปเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เรากลับมาอยู่กับรถทำเงินกันบ้าง วันนี้ผมอยู่กับรถ Isuzu 1ตัวนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งคอกพร้อมวิ่งใช้งานเลยเดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับรายละเอียดรถ Isuzu คันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนปี 2560 ตัวรถเป็นคศ 2017 รถคันนี้ผมเปิดราคาเพียงแค่ 429,000 บาท เอาไปเลยคอกสแตนเลสนะครับ พร้อมชุดยางบรรทุกกระทะบรรทุกพร้อมเสริมแหนบ ไปดูรายละเอียดกันนิดนึง รายละเอียดกระจังหน้าไฟหน้านะครับเป็นของใหม่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น Isuzu เครื่อง 1,900 ปี 2017 ตัวรถเนี่ยเป็นโฉม Minor Change นะครับ สภาพสวยเดิมกริบเลย ย้ายไปดูในส่วนด้านข้างรถกันนิดนึงนะครับ ด้านข้างรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางเปอร์เซ็นต์พร้อมกระทะนะครับ ตัวกระทะเนี่ยเป็นกระทะธรรมดา ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ Bridgestone เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในรถกันนิดนึง ภายในรถคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่ารถทำตังคันนี้สภาพสวยเดิมกริบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซอกประตูเม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมด ย้ายไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนิดนึงนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยจะเห็นได้ว่าสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ตัวพลาสติกหุ้มเองก็ยังคงอยู่ครบทั้งหมดตัวเทปวิทยุเรามีการเปลี่ยนเป็นของใหม่ให้นะครับ แผงแอร์แผงคอนโซลต่างยังคงอยู่ครบทั้งหมด ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีด รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่ เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ 158,000 กิโลนะครับ ทางเราเนี่ยมีบริการรับประกันเครื่องเกียร์นาน 1 ปี 10,000 กิโลนะครับทางเราเป็นไมล์แท้ไม่ได้มีการกรอไมล์ใดทั้งนั้น ส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็นตัวกระจกปรับมือหมุนนะครับเป็นกระจกธรรมดาแล้วไปดูในส่วนไฮไลท์ของรถคันนี้กันนิดนึงนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพพร้อมใช้เรามีการตกแต่งมาด้วยตัวของกระทะบรรทุกนะครับพร้อมยางบรรทุก ตัวยางบรรทุกเนี่ยเป็นยางมิชลินซีรีส์ XCD นะครับเป็นยางบรรทุกซีรีส์ XCD ตัวยางเนี่ยเป็นยางใหม่ แต่ว่าตกปีละปี 2017 นะครับพร้อมกับกระทะบรรทุกย้ายไปดูในส่วนด้านหลังกันต่อนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีการเสริมแหนบมาข้างละ 5 ตัว สามารถบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันสบายๆนะครับรถคันนี้นะครับเรามีการเสริมด้วยตัวของคอกเลสตัวคอกเนี่ยเป็นคอกสแตนเลสนะครับตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่ามูลค่าทั้งเซตนี้นะครับอยู่ที่ 3-4 หมื่นบาทเลย ผมบอกไว้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไปดูในส่วนห้องเครื่องกันนิดนึงครับ ในส่วนห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับบอกไว้เลยว่า แผ่นเพจต่างๆ รอยน็อตต่างๆ ยังคงเดิมกริบทั้งหมดตัวรถเนี่ยไม่ได้มีการถอดคานหน้าซ่อมคานหน้าเดิมมาทั้งนั้น ผมบอกไว้เลยว่ารถคันนี้สภาพสวยเดิมมากตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 1,900 นะครับ สภาพสวยเดิมกริบเลย สติกเกอร์มอกองต่างก็ยังคงอยู่ครบตรงนี้ก็ยังคงอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังคงอยู่ครบเดี๋ยวขออนุญาตย้ำราคาลูกค้ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับรถคันนี้เนี่ยเปิดราคาอยู่เพียงแค่ 429,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 420,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับรถคันนี้นะครับเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์นาน 1 ปี 10,000 กิโลผมบอกไว้เลยว่ารถคันนี้รุ่นนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังใช้งานสบายๆสามารถเอาไปขนผักขนหอมขนผลไม้นะครับ บรรทุกได้เต็มๆเลย 3 ตัน สบายๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้ที่ Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้นะครับถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ Subscribe แชร์เราหน่อยแล้วกันแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ